สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปรีวิวห้องแล้วก็โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่นะครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะนี่ผมจะอยู่ที่นี่นะครับ ผมก็อยากถ่ายคลิปนี้เก็บไว้ด้วย แล้วก็สำหรับใครที่อยากมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยนะครับ ห้องที่ผมพักอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นห้องใน Tripos นะครับ ถ้ามาพักที่นี่เนี่ยเขาจะมีให้เลือกสี่ที่นะ ผมเลือกใน Tripos นะครับ ที่นี่ถูกที่สุดแล้วนะ ห้องก็จะขนาดประมาณนี้นี่แหละนะครับ ตอนนี้โล่งๆนะเพราะเก็บของไปหมดแล้วนะครับ นี่ขั้นตรงนี้ก็คือข้างหลังแล้วนะ ผมก็จะเดินหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเก้านะครับ มาถึงตรงนี้อ่ะจะให้ดูห้องจากตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องสนใจขยะนะครับ ขยะเยอะหน่อย ตรงนี้นะครับ เดินเข้ามาในห้อง ก็จะมีที่นั่งใส่รองเท้าอยู่ทางนี้เลยนะครับ ตู้รองเท้าก็ อยู่ในนี้นะครับ ตู้รองเท้า แล้วตรงนี้หัวเตียงนะครับ หัวเตียงก็จะมีที่วางของแล้วก็มีเอ่อไฟให้ด้วยนะครับ ดีมาก ดีมากเลยนะ ตรงนี้ผมวาง แบบของที่ใช้บ่อยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทางขวามือนะครับ มันจะเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีฮีตเตอร์ตัวจิ๋วๆอยู่ตรงนั้น ตู้เสื้อผ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนได้นะครับ ตรงนี้ก็วางของแบบพวกเข็มขัดอะไรอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นชั้นต่างๆนะ ตรงนี้ก็พับผ้าเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโต๊ะทำงานนั่นเอง เขามีโคมไฟมาให้นะครับ กับเก้าอี้ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีละ ตรงนี้ก็ชั้นวางของครับ แล้วก็ข้างบนก็วางของได้ ส่วนใหญ่ผมก็วางเป็นพวกแบบของตกแต่งนะ ตรงนี้ก็จะวางของที่ พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ ตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปลั๊ก ไฟตรงนี้นะครับ นี่ก็โหลดหนังไปดูบนเครื่องบินนะครับ ในห้องก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากอู้ตรงนี้ผมชอบมากตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ใต้เตียงนะครับ มีที่เก็บของอยู่นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นต่างๆใช่ไหม เป็นลิ้นชักธรรมดาครับ แต่ตรงนี้ เปิดเข้าไปได้ครับ คือในนั้นมันลึกมากเลยนะ ผมว่าผมเอาหัวเข้าไปได้ลึกพอๆกับตัวผมเลย ชอบเพราะว่าผมชอบปีนเอาปีนเข้าไปในนั้นนะครับ มันรู้สึกแปลกๆดีนะ <laughs> นั่นแหละนะครับ ผมชอบ แบบปีนเข้าไปในนั้น แล้วก็ไปหาของนะครับ มันรู้สึกแปลกดีนะ ผมก็เก็บของที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ไว้ข้างใต้นะครับ เพราะมันเข้าไปยาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องครัวนะครับ ในนี้ก็เป็นครัวนะครับ ตอนนี้ก็ยัง รกๆนะครับ ในครัวก็ให้ดูรีบๆดูแล้วกันคนอื่นเขาจะมาเก็บของนะ เข้ามานะครับ ก็จะเจอตู้เย็นสองอัน เอ่อ โซฟาอะไรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้นั่งเล่นได้นะครับ แล้วก็นี่เป็นเหมือนที่กินข้าวนะครับ มีทุกอย่างให้นะครับ มีไมโครเวฟ มีกาต้มน้ำนะครับ นี่ก็เตานะครับ แล้วก็เตาอบ เตาอะไรนะครับ ก็คือทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใครอยากทำอะไร ใครอยากปิ้งขนมปัง ก็มีเตา นี่นะครับ หรือว่าอยากทำเค้กอะไรอย่างนี้ ก็ทำได้ครับ แล้วเราอ่ะก็จะเก็บของส่วนตัวไว้ในนี้นะครับ นี่ นี่ก็ของผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องทิ้ง ตรงนี้ก็ที่ล้างจานนะครับ ถ้าใครโชคดีหน่อยเนี่ยก็จะเจอเพื่อนบ้านที่เขาล้างจานนะ ถ้าใครโชคร้ายก็ เขาอาจจะไม่ล้างนะครับนะ
โอเคครับทุกคนนี่คือห้องของผมนะครับ ที่นี่มันเรียกว่า Purbeck นะครับ เป็นเหมือนเอ่อ boarding boarding accommodation นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะ แล้วก็มีเตียง อันนี้จะเป็นเตียงนะครับ เขาก็จะมีเตียงให้แบบนี้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เล็กนิดนึง แต่คือห้องนี้ห้องของผมก็ค่อนข้างที่จะรกอยู่นะครับ <laughs> ก็เอ่ออันนี้จะเป็นเตา เตาเป็นเตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีที่เอ่อซิงค์ด้วยซิงค์ล้างจานนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องล้างจาน แล้วก็จะมีเตาอบ แล้วก็เตาไมโครเวฟนะครับทุกคนก็คือถือว่าใหญ่อยู่แต่คือเหมือนที่โรงเรียนนี้เนี่ยจะมี accommodation ให้เลือก สาม อย่าง สาม ที่ก็คือ Abbey Purbeck แล้วก็ Tripos นะครับ ที่ Abbey กับ Tripos เนี่ยจะอาจจะมันจะห้องมันจะเล็กกว่าที่ตรงที่ Purbeck นะครับทุกคน ก็อาจจะมีบางห้องที่ Abbey ที่ใหญ่กว่า แต่ก็เหมือนเหมือนห้องส่วนใหญ่ที่ Abbey จะเล็กกว่าที่ที่ Purbeck นะครับทุกคน <sighs> แล้วนี่นะครับก็คือห้องอุ้ยอันนี้นะครับทุกคนก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็มี อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะครับ ก็แค่นี้แหละ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมว่าทุกคนรอนานมากเลยนะสำหรับคลิปนี้ แล้วคลิปเนี่ยมันก็ดูรีบๆไปหน่อยทุกคนทุกคนว่ายังไงนะครับ ผมขออภัยนะครับที่คลิปมันดูรีบๆผมถ่ายวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้วางแผนอะไรไว้ แต่อย่างที่ทุกคนสังเกตถ้าใครสังเกตเห็นนะครับผ้าม่านตรงนี้สีมันเปลี่ยนผมอยู่ในหอพักอีกหอพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวหอพักนี้นี่แหละ และในมหาลัยใหม่ของผมนะครับ ยังไม่เฉลยนะว่ามหาลัยอะไร เดี๋ยวติดตามต่อกันไปได้เลยนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปรีวิวหอพักนักศึกษาและมหาลัยของอังกฤษให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับเราจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยคลิปรีวิวมหาลัยนี่แหละสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย